สวัสดีค่ะ มาพบกันแล้วนะคะ พี่เล็กค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องโรคเบาหวานนะคะ เอ่อ อาหารนะคะ ที่ควรกินแล้วก็ไม่ควรกินนะคะ สำหรับคนเป็นโรคเบาหวานค่ะ เดี๋ยวนี้คนเป็นโรคเบาหวานเยอะมากเลยนะคะ หันไปไหนเนี่ยส่วนใหญ่ก็ บางคนก็ไม่จำเป็นจะต้องอายุเยอะเนาะ ก็จะเป็นโรคเบาหวาน แต่ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุจะเป็นโรคเบาหวานเยอะนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เด็กๆก็เป็นนะคะ สาเหตุมาจากกินเป็นพวกฟาสต์ฟู้ดเยอะเนาะ แต่ไม่ต้องไปเอ่ยถึงที่ว่าฟาสต์ฟู้ดอะไรมาก อาหารที่มันจะมีไขมัน มีแป้ง มีไขมันเยอะๆนะคะ ก็จะกินแม้แต่ลูกพี่เล็กเขาก็จะชอบกินฟาสต์ฟู้ดนะคะ เอ่อ เป็น เป็นพวก แฮมเบอร์เกอร์ หรือไม่ก็อย่างพวกพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมีเยอะนะคะ พวกนี้จะมีส่วนใหญ่จะเป็นแป้งน้ำตาลไขมันจะไม่มีผักนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าไม่มีผักไม่มีผลไม้อย่างเงี้ยจะเป็นเยอะค่ะ แต่ถ้าคนผู้หญิงนะส่วนใหญ่ก็จะรักษาสุขภาพก็จะไม่ค่อยอ้วนนะ หมายถึงว่าจะกินเป็น ผักอะไรอย่างงี้มากผลไม้อะไรอย่างงี้นะคะ แต่ก็แล้วแต่คนนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันเลยนะคะ เอ่อ เบาหวานนะคะ เป็นโรคที่คนไทยเป็นกันมากเลยนะคะ จัดว่าเป็นโรคที่รักษาไม่หายค่ะ หลายคนเป็นแล้วนะคะ ถ้ากินยาตามแพทย์สั่งก็ยังไม่สามารถควบคุมน้ำตาลนะคะ ในเลือดได้อยู่ในระดับที่ปกติได้ หากเป็นแบบนี้ผู้ป่วยก็จะต้องหันมาควบคุมอาหารที่กินได้ด้วยนะคะ โดยให้อยู่ในปริมาณที่พอเหมาะไม่มากไปน้อยไปนะคะ บางคนควบคุมตัวเองไม่ได้ก็จะกินเยอะเลยนะคะ อย่าว่าแต่คนอื่นเลยเนาะ อะไรอย่างเงี้ย ถูก เอ่อ สัดส่วนนะคะ ตามที่ร่างกายต้องการ เพราะว่ากินอาหารที่มีรสหวานมากนะคะ เกินไปนะคะ จะ จะทำให้น้ำตาลขึ้นสูง แต่จริงๆไม่ใช่เฉพาะน้ำตาลอย่างเดียวนะคะ เรากินแป้งนะคะ ก็จะ จะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ เป็นอาหารที่มีไขมันสูงอย่างที่บอกนะคะ หรือว่าหากกินหวานน้อยเกินไป หรือว่าไม่กินเลยอย่างนี้ก็อาจจะทำให้ระดับน้ำตาลต่ำจะเป็นอันตรายได้นะคะ ได้เช่นเดียวกัน ดังนี้วันนี้เราก็จะมาคุยกันดูดีกว่าว่าอาหารอะไรบ้างที่เราจะควรกิน หรือว่าไม่ควรกินอะไรบ้าง แต่จริงๆมันก็เป็นสามัญสำนึกอยู่แล้วนะ อาหารน่ะก็น่าจะรู้ค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกแป้งนะ แบบอยากกินข้าวก็จะไปกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวก็แป้งเหมือนกันนะคะ แป้งอะไรอย่างเงี้ย ไขมันอะไรอย่างเงี้ย จะเป็น เอ่อ โปรตีน โปรตีนนี่ก็ถ้ากินเยอะเกินไปก็อ้วนเหมือนกันนะ บางคนบอกกินเนื้อสัตว์เงี้ยไม่อ้วนก็ถ้ามันสะสมมานานๆก็อ้วนได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกันถึงเรื่องอาหารที่ควรกินสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานดีกว่านะคะ ที่ควรกินนะคะ สำหรับคนเป็นโรคส่วนใหญ่ก็จะไม่ชอบนะ สังเกตไหมคนที่เป็นโรคเบาหวานก็จะชอบกินแบบว่า ข้าวขาหมู กิน เอ่อ ข้าวมันไก่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะชอบกินอาหารที่ ที่มันแบบพัฒนาที่เป็นให้เป็นเบาหวานมากขึ้นเนาะ สารพัด เอ่อ จริงๆแล้วอะผักอะจะมีประโยชน์มาก แต่สังเกตว่าคน จะไม่ค่อยชอบทานผักเนาะ สารพัดผักใบเขียวทุกชนิดเลย กินได้เลย กินได้แบบไม่จำกัดเลยนะคะ กินไปเลยค่ะ เพราะว่าแคลอรี่ต่ำให้ใยอาหารสูง ทำให้นะคะร่างกายดูดซึมน้ำตาลช้าลงนะคะ แล้วก็ยังขับ น้ำตาลไม่ให้เข้าสู่ในเลือดเร็วเกินไปนะคะ เช่นแตงกวานะคะ คะน้ากวางตุ้ง ผักบุ้ง ถั่วถั่วฝักยาว ถั่วต่างๆนะคะ ตำลึง บวบ ฟัก ถั่วมะเขือ การกินผักมากๆ ก็ยังช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดเป็นโรคหัวใจ แล้วก็โรคมะเร็งได้ด้วยนะคะ อย่างใครกินเจได้ยิ่งดีนะคะ หมายถึงว่า กินเจได้เหมือนมันก็จะไม่กินน้ำมันน้อย กินน้ำมันน้อย ไม่กินเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็จะควบคุมเบาหวานได้ระดับหนึ่งแล้วนะ ส่วนใหญ่คนกินเจก็จะไม่ค่อยเป็นนะเบาหวานนะ อาจจะเป็นอาจจะน้อยนะ ส่วนน้อยนะที่ ที่จะเป็นนะคะ อาหาร เอ่อ ไม่ใช่ ถ้ากินผักได้นี่จะดีมากๆเลยนะคะ ก็จะลดปริมาณลงไปได้มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกันเรื่องอาหารที่ควรกิน แต่ก็ต้องจำกัดในปริมาณที่ว่า กินได้แต่ว่าอย่ากินเยอะนะคะ อย่าง อย่างที่พี่เล็กบอกไปอาจจะเป็นคาร์โบไฮเดรตแป้งนะคะ เช่น ข้าวขัดสีก๋วยเตี๋ยวขนมปังก็ควรกินแต่พอสมควรนะคะ ไม่ควรงดหรือว่ากินน้อยเกินไปนะคะ เพราะร่างกายยังคงต้องการพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตหรือว่าแป้งอยู่นะคะ หากงดไปเลยเนี่ยก็จะทำให้น้ำตาลในเลือดต่ำ ก็จะทำให้เกิดอาการหิวโหย สุดท้ายก็อาจจะทำให้กินในปริมาณที่มากนะคะ ไม่สามารถจะควบคุมน้ำตาลในเลือดให้คงที่ได้ บางคนก็จะอดอาหารนะคะ พออดเสร็จแล้วมันก็จะโหยนะ โหยแล้วก็ต้องกินเยอะขึ้น กลายเป็นว่าสู้กินน้อยๆนะ อย่างนี้จะดีกว่า แล้วก็ควบคุมปริมาณอย่ากินมากเกินไปน้อยเกินไปนะคะ ถ้าบางคนแบบอดเลยไม่กินเลยเนี่ย แล้วบางทีมาโหมกินทีนึงเยอะๆงี้ มันก็ไม่ดีนะคะ ต้องควบคุม เอ่อ จริงๆแล้ว เอ่อ อย่างข้าวนะคะ ถ้า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยกินเป็นพวกข้าวกล้องดีกว่านะคะ ข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ไม่จำเป็นต้องข้าวไรซ์เบอร์รี่ หมายถึงว่าเป็นข้าวกล้องก็ได้ค่ะ ข้าวกล้อง ข้าวมันปูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีประโยชน์มากกว่านะ เพราะว่ามันจะมีเปลือกหุ้มอยู่ เวลาเราย่อย มันจะใช้เวลาย่อยนานขึ้นใช่ไหมคะ มันก็จะไม่ ไม่ออกมาสู่กระแสเลือดเร็วค่ะ ถ้าสมมติเรากินแป้งขาวใช่ไหมคะ พอย่อยเสร็จปุ๊บมันก็ออกสู่กระแสเลือดแล้วเงี้ย มันก็จะแป้งเป็นจะเปลี่ยนเป็นน้ำตาลเร็วนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะเรื่องผลไม้นะคะ ควรเลือกทานแต่ผลไม้ที่ไม่ ไม่หวานจัดนะคะ อย่างเช่นส้มฝรั่งนะคะ ประเภทหวานจัดอย่างเช่นทุเรียนนะคะ มะขามหวานอะไร มังคุดลำไยองุ่นอะไรอย่างเงี้ย มะม่วงสุก อะไรที่แล้วแต่ที่กินแล้วอร่อยหวานๆชื่นใจนะคะ ผลไม้สุกอะไรเงี้ย แล้วแต่หวานจัดเนี่ยจะทำเป็น อร่อยมากๆนี่ก็จะมีน้ำตาลเยอะนะคะ โดยเราจะต้องจำกัดปริมาณ ถึงแม้ว่าจะมีน้ำตาลมาก แต่ก็ยังคงมีวิตามินนะคะ แร่ธาตุต่างๆที่ร่างกายต้องการ กินในปริมาณสัก เจ็ดแปด คำต่อมื้อก็เพียงพอแล้วนะคะ แต่ส่วนใหญ่กินแล้วก็จะหยุดไม่ได้ มันอร่อย มันอร่อย สังเกตไหมคะ อะไรที่มันอร่อย อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขัดกับสุขภาพเรานะคะ อะไรที่ไม่อร่อยมันจะดีกับสุขภาพเรา สังเกตไหม ถ้าสมมติมีรสขมอะไรอย่างเงี้ย มะระอะไรอย่างเงี้ย มะระขี้นก มะระอะไรอย่างเงี้ย ขมสะเดาอะไรอย่างเงี้ย ก็ที่ไม่อร่อยเนี่ยมันจะดีกับสุขภาพเรานะ อะไรที่มันอร่อยอร่อยเนี่ยมันจะทำลายสุขภาพเรานะ ไม่แต่จะเป็นคุกกี้อะไรอย่างเงี้ย ขนมเค้กอะไรอย่างเงี้ย มันจะอร่อยมากเลยนะคะ ไอศกรีมอย่างเงี้ย ไอศกรีมยิ่งอร่อยมาก สังเกตไหมอาหารอร่อยเนี่ยมันจะทำลายสุขภาพนะ กินแล้วมันก็จะติด กินแล้วมันก็จะหยุดไม่ได้เนาะ แต่อาหารอะไรที่มันแบบ ชืดๆจืดๆเนี่ยมันจะดีกับสุขภาพนะคนจะไม่ค่อยชอบนะมันจะมันจะดีมันจะขัดกันนะอะไรที่อร่อยมักจะไม่ไม่ดีกับสุขภาพอะไรที่ไม่อร่อยมักจะดีต่อสุขภาพสังเกตดูไหมคะอย่างอาหารเจนี่บางคนกินไม่ได้เลยนะ อาหารมังสวิรัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราทีนี้เรามาคุยกันเรื่องอาหารที่ไม่ควรกินนะคะ น้ำตาลทุกประเภทเลยนะคะยกเว้นน้ำตาลเทียมแต่จริงๆน้ำตาลเทียมก็ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะน้ำตาลเทียมอะลึกๆนะคะมันจะเหมือนเหมือนไปหลอกร่างกายว่า เออฉันกินน้ำตาลเข้าไปแล้วนะจริงๆน้ำตาลก็มีผลเสียเราวันหลังเรามีเวลามาคุยเรื่องน้ำตาลเทียมนะคะคุยกันลึกๆเลยน้ำตาลเทียมว่าดีหรือไม่ดียังไงนะคะ บางทีแบบว่า เออไม่เอ่ยยี่ห้อนะอย่างน้ำอัดลมแบบเขาจะไม่หรือหรือ อาหารบางอย่างเนี้ยก็จะไม่ไม่ไม่ใส่น้ำตาลนะไม่มี no sugar อะไร free sugar อะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็ใส่น้ำตาลเทียมนะน้ำตาลเทียมมันก็ จะมีผลกับร่างกายอีกแบบนึงนะ หรือเครื่องดื่มที่ผสมน้ำตาลมากๆก็ไม่ควรกินนะคะเช่นนมข้นหวานอร่อยนะนมข้นหวานสังเกตมาของอร่อยๆเนาะจะไม่ดีกับสุขภาพค่ะอย่างนมเปรี้ยวนะน้ำอัดลมเนี้ยน้ำลำไยเงี้ยอร่อยมากเลยพี่เล็กชอบมากน้ำลำไยนะคะแล้วก็น้ำหวานต่างๆนะคะชากาแฟนะคะสำเร็จรูปเนี่ยอืมอะไรที่มันแบบสำเร็จรูปนี่มันเร็วนะมันสะใจแล้วมันแบบมันเร็วอ่ะส่วนใหญ่อะไรสำเร็จรูปมันจะไม่ค่อยดีกับร่างกายเท่าไหร่นะอย่างบะหมี่สำเร็จรูปอะไรเงี้ยก็จะไม่ค่อยดีกับร่างกายเท่าไหร่เนาะอะไรที่มันง่ายๆเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยสังเกตมาฟาสต์ฟู้ดอะไรที่เร็วๆจะไม่ค่อยดีอะไรที่มันเราทำกับข้าวมันต้องทำยากๆอะไรอย่างเงี้ยบางคนเขาก็จะไม่ชอบนะมันอะไรที่มันยากๆมันก็จะจะดีกับสุขภาพแต่คนเดี๋ยวนี้จะไม่ชอบไม่ทันใจนะก็จะเป็นแบบอาหารแช่แข็งอะไรเร็วๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ดีกับสุขภาพอะค่ะอะไรที่บอกว่าอร่อยอร่อยรวดเร็วเนี่ยมันจะไม่ดีกับสุขภาพจริงๆนะมันต้องแบบว่าไม่อร่อยแล้วก็ช้าๆอย่างเงี้ยจะดีกับสุขภาพแต่คนปัจจุบันก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะรวมทั้งขนมหวานทุกประเภทนะอย่างเช่นทองหยิบทองหยอดเงี้ยเค้กโดนัท ลูกอมช็อกโกแลตอะไรเงี้ยโอ้ช็อกโกแลตนี่คนทั่วโลกนะส่วนใหญ่จะชอบกินช็อกโกแลตมากเลยนะ อืมจริงๆแล้วกินได้ค่ะไม่ไม่ใช่กินไม่ได้เลยนะแต่ว่ามันก็ต้องควบคุมหน่อยแต่มันกินแล้วมันหยุดไม่ได้นะมันอร่อยเนาะ แล้วก็น้ำแข็งใสเพราะว่ามีปริมาณน้ำตาลที่สูงมากเกินความต้องการของร่างกายนะน้ำแข็งใสบางทีหน้าร้อนๆนั่นนะน้ำแข็งใสอร่อยมากกินแล้วแบบชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยก็อดไม่ได้ อร่อยมากๆหวานๆมากๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำลายสุขภาพนะแต่ส่วนใหญ่คนก็จะอดไม่ได้นะยิ่งกินแบบน้ำแข็งใสก็จะขายดีมากเลยนะ ส่วนใหญ่นะอะไรที่มันแบบหวานๆเย็นๆชื่นใจยิ่งกินแล้วมันหยุดไม่ได้นะไอติมอะไรอย่างเงี้ยไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยกินแล้วแบบโอ๊ยอย่างบางทีเราเข้าร้านไอศครีมอะไรอย่างเงี้ยอร่อยมากกินแล้วมันหยุดไม่ได้จริงๆนะคะ อ่ะคุยกันต่อเนาะ ผลไม้แปรรูปนะคะผลิตภัณฑ์แปรรูปผลไม้ตากแห้งชนิดต่างๆเช่นมะม่วงกวนสับปะรดกวนนะคะกล้วยเชื่อมมันเชื่อมกล้วยตากลูกเกดลูกพลับอินทผลัมตากแห้งนะคะแล้วก็ผลไม้หวานๆรวมทั้งผลไม้ทุกชนิดที่อยู่ในน้ำเชื่อมบรรจุกระป๋องเนี่ยโอ้โหยอดชอบมากเงาะกระป๋องเนี่ยลำไยกระป๋องเนี่ย <laughs> เมื่อก่อนจะชอบมากจริงๆเลยนะคะ โอ้เด็กๆนี่ชอบมากเลยค่ะ มันแกะแค่มันเร็วอ่ะ แกะกระป๋องมา อุ้ยไม่มีเม็ดด้วยน้ำลำไยเงาะอะไรเงี้ยสะดวกสบายกินอร่อยมาก ลิ้นจี่กระป๋องอะไรเงี้ย ชอบมาก มาใส่น้ำแข็งกิน โอ้ยอ้วนอ้วน <laughs> หันมากินผลไม้สดแบบหวานน้อยจะดีที่สุดเนาะ มันไม่อร่อยเนาะ หวานน้อยอะไรเงี้ย ต้องหวานหวานอะไรเงี้ยจะอร่อยยิ่งของกระป๋องเนี่ย เปิดกระป๋องปุ๊บกินปั๊บกินปุ๊บเลยเงี้ย อื้อหือ อร่อยมากๆเลยนะ สะดวกสบายคนเดี๋ยวนี้จะชอบอะไรที่มันรวดเร็วรวดเร็วทันสมัยอะไรเงี้ย ก็มันก็จะทำลายสุขภาพนะ อย่างเดี๋ยวต่อไปนะคะ จะเป็นอาหารทอดๆมันๆ หรืออาหารที่มีกะทิมีไขมัน เช่นกล้วยทอดนะคะ แกงกะทินะคะ ไขมันนมเนยไส้กรอก ไขมันสัตว์หมูหรือว่าเนื้อติดมัน โอ้โห อร่อยมากๆ ของทอดนี่นะ สังเกตไหมว่าไม่คงไม่ค้าอะไรเขาจะขายเป็นพวกของทอด ของของต้มๆ ของอะไรที่มันแบบอบนึ่งอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีนะ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกของทอดมันจะขายง่ายไง คนจะชอบกินนะ ธรรมดาอะไรก็อร่อยๆ จะทำลายสุขภาพทั้งนั้นเลยนะคะ การควบคุมอาหารจะได้ผลดีหรือไม่นะ ขึ้นอยู่กับความมีวินัยในการกินของเราเองนะคะ อย่างที่พี่เล็กบอกค่ะ มันจะควบคุมยากนิดนึง แต่เราต้องจิตใจเข้มแข็งนะคะ อีกทั้งต้องกินยาตามแพทย์สั่งนะคะ อย่างเคร่งครัด ถ้าให้จะได้ผลดีเราก็จะต้องออกกำลังกายควบคู่กันไปนะคะ ไม่ใช่ว่านั่งนั่งนอนนอนนะคะ <laughs> ต้องออกกำลังกาย ออกกำลังกายก็อย่างบางคนแบบออกไม่ไหวก็เดินค่ะ เวลาไปไหนมาไหนก็เดินเอาเลยค่ะ อย่างพี่เล็กก็จะเดิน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  เดินวันหนึ่งนะ นับก้าวก็ได้ใส่นาฬิกาแล้วมันจะมีนับก้าวค่ะ นับเลย สามสี่พันก้าว หมื่นกว่าก้าวอะไรอย่างเงี้ย วันวันหนึ่งนะ ต้องถ้าเดินได้ประมาณ แปดพัน กว่าก้าวจะดีนะ นาฬิกาใส่เอาไว้มันจะมีควบคุม เอ่อ มันจะมีนับก้าวอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่จำเป็นนะคะ ก็เราเดินวันละสักครึ่งชั่วโมง เดินรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จับเวลาเดินแล้วกัน เดินช้าเดินเร็วก็ได้ ขอให้ได้เดินนะ ขาขยับเยี่ยงขยับขาหน่อยอะค่ะนะคะ เราจะต้องแบบออกกำลังกายสม่ำเสมอเช้าสักครึ่งชั่วโมงเดิน ถ้ามันไม่มีเวลาจริงก็เดินเช้า เฉพาะช่วงเช้าก็ได้ ของพี่เล็กก็ออกไปเดินสักชั่วโมงนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้ามันไม่มีเวลาจริงก็ตอนเย็นก็มาเดินอีกสักครึ่งชั่วโมงก็ได้ค่ะ มันก็จะคุม ถ้าไม่มีเวลาจริงก็เดินวันละครึ่งชั่วโมงก็พอเดินไปเดินมาเดินกลับ เดินในบ้านก็ได้ค่ะ เดินวนไปวนมาอย่างเงี้ยค่ะ ออกไปข้างนอกก็เดินหน่อย ไม่จำเป็นจะต้องแบบ นั่งรถตลอดนะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องเดินสม่ำเสมอนะ หากทำได้ก็จะ จะถึงจะหายนะคะ จากเป็นโรคเบาหวานได้อย่างเด็ดขาดก็ต้องจิตใจเข้มแข็งนะ เอ่อ ต้อง แต่สมมติว่าแต่ย่อมจะสามารถช่วยบรรเทาอาการของโรคเบาหวานให้ลดลงได้อย่างแน่นอน ก็ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งนะคะ อย่างที่พี่เล็กบอกค่ะนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็แชร์ต่อให้เพื่อนๆได้นะคะ ให้กัลยาณมิตรอะไรอย่างเงี้ยได้นะคะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์พี่เล็กด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีนะคะ อ๋อ จะบอกว่าถ้าสมมติว่า เอ่อ ใครจะติดต่อพี่เล็กไงก็ข้างล่างนะคะ จะมีทั้ง Facebook Instragram นะคะ LINE แอท แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ มีสี่ช่องทางนะคะ พี่เล็กให้ไว้ตรงใต้คอมเมนต์แล้วนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ